สิบสอง ซีรีส์ใหม่ที่เตรียมออนแอร์ในเดือนเมษายนนี้ ต้อนรับเดือนแห่งความร้อน ด้วยกองทัพซีรีส์ใหม่ที่เตรียมออนแอร์ในเดือนนี้กันเพียบ ไปปักหมุดกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดดู เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะ เริ่มต้นเดือนกันด้วยซีรีส์แฟนตาซีระทึกขวัญ parasyte the Grey ดัดแปลงจากมังงะญี่ปุ่นชื่อดัง เล่าเรื่องราวบนโลกที่ถูกปรสิตลึกลับเข้ายึดครองสมองของเหล่ามนุษย์ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เมื่อจองซูอิน หญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกปรสิตยึดสมองไปเพียงครึ่งเดียว เธอจะต่อสู้เพื่อปรสิตหรือจะเป็นอาวุธให้มนุษย์ใช้งาน นำแสดงโดยจอห์นโซนี คูคโยฮวาน อีจองฮยอน เริ่มออนแอร์ ห้า เมษายนนี้ หก ตอนรวด ลิขสิทธิ์ซับไทยและพากย์ไทยที่ Netflix นะคะซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซี Lovely Runner เล่าเรื่องราวของรยูซอนแจ ไอดอลหนุ่มระดับท็อปที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า และอิมซน หญิงสาวผู้เป็นแฟนคลับตัวยงของไอดอลหนุ่ม วันหนึ่ง เธอได้เดินทางย้อนเวลาไปสู่อดีตเมื่อ สิบห้า ปีก่อน และได้พบกับรยูซอนแจ ซึ่งยังเป็นนักเรียนมัธยมปลาย เธอจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเขาจากอนาคตที่โชคร้าย นำแสดงโดย Byeon woo Seok Kim Hye Yoon เริ่มออนแอร์ แปด เมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ viu นะคะ
아, 내가 옆에 딱 붙어서 지켜줄게.
ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ Reunion Counseling เล่าเรื่องราวของชเวโดวาน ชายหนุ่มที่ล้มเหลวในอาชีพนักเบสบอล เขาจึงผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ชผ่านแอป Reboot ที่ให้คำปรึกษาผู้คนเกี่ยวกับการกลับไปคบกับแฟนเก่า ต่อมาแฟนเก่าของเขามาขอคำปรึกษาจากเขาในการกลับไปคบกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง นำแสดงโดยอีจองจุน ชเวฮโยจู คิมวอนชิก แคสซี่ เริ่มออนแอร์ เก้า เมษายนนี้ รับชมได้ที่ช่อง YouTube เค บี เอส Joy ค่ะ
울었거든?
그를 잃기 전의 나를 다시 돌아보게 만듭니다.
ซีรีส์ไซไฟระทึกขวัญ Blood Free เล่าเรื่องราวในโลกอนาคตที่มนุษยชาติเลิกบริโภคเนื้อสัตว์ผ่านกระบวนการฆ่า แต่บริโภคเนื้อสัตว์สังเคราะห์ที่มาจากการเพาะเลี้ยงเซลล์แทน จึงทำให้สถาบันเทคโนโลยีชีวภาพ บี เอฟ ได้ขึ้นไปยืนอยู่จุดสูงสุดของตลาดธุรกิจการผลิตเนื้อสัตว์ แต่เกิดเรื่องราวพลิกผันเมื่อคนใน บี เอฟ เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับผู้ที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบัน อีกทั้งผู้คนต่างเกิดข้อสงสัยในสินค้าและสถาบันแห่งนี้ นำแสดงโดยจูจีฮุน Han Hyo Joo เริ่มออนแอร์ สิบ เมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ Disney Plus Hotstar นะคะ
완전한 지배종이 되고 싶지 않아?
ซีรีส์โรแมนติกดราม่า Under the Gun เล่าเรื่องราวของโกกอน ลูกชายนักเล่นโป๊กเกอร์มืออาชีพ ที่ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก หลังครอบครัวของเขาต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ทำให้เขาต้องเข้าร่วมการแข่งขันโป๊กเกอร์ระดับประเทศ เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยครอบครัวของเขาได้ แม้ว่าตัวเขาเองจะรู้ดีว่าอาชีพนี้สร้างความเสียหายได้มากแค่ไหน เขายังได้รับแรงสนับสนุนจากชาเซยอง นักเรียนสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามา ทำให้เขาค้นพบความเข้มแข็งที่จะขจัดความกลัว และกล้าเผชิญหน้ากับทุกปัญหาเมื่อมีเธออยู่เคียงข้าง นำแสดงโดยแบทจูโฮ โจซูมิน ซอจีวอน เริ่มออนแอร์ สิบสอง เมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ viu นะคะ
균형을 찾아가는 거래.
넌 진짜 뭐냐?
ซีรีส์โรแมนติกย้อนยุค Missing Crown Prince เล่าเรื่องราวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เกิดขึ้นในยุคโชซอน เกี่ยวกับองค์รัชทายาทที่ถูกลักพาตัว โดยหญิงสาวที่ถูกหมายมั่นให้เป็นชายาของเขา ในขณะที่กำลังหลบหนีกันอยู่ ความรักของทั้งสองก็เริ่มบานสะพรั่ง นำแสดงโดยซูโฮ ฮงเยจี คิมมินกิยู เริ่มออนแอร์ สิบสาม เมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต
주인입니다.
형님은 절대 그럴 분이 아닙니다. 형님을 찾아야 되지 않겠습니까?
그럼 선배님은 죽습니다.
세자의 안위가 걸린 일이다.
반드시 돌아갈 것입니다. 소자를 기다려 주십시오.
ซีรีส์สืบสวนสอบสวน Chief Detective หนึ่งเก้าห้าแปด ภาคต้นของซีรีส์คลาสสิกชื่อดังของเกาหลี เล่าเรื่องราวในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ยุคแห่งความป่าเถื่อน ไร้ซึ่งเทคโนโลยีที่จะช่วยในการสืบสวน เมื่อพักยองฮัน นักสืบหนุ่มจากฮวางชอน ที่ถูกหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จึงพยายามดิ้นรนเพื่อรับมือกับมัน โดยร่วมมือกับนักสืบเพื่อนร่วมงานที่สถานีตำรวจจงนำในกรุงโซล นำแสดงโดย Lee Je Hoon อีดงฮวี ชเวอูซอง ยุนฮยอนซู เริ่มออนแอร์ สิบเก้า เมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ Disney Plus Hotstar นะคะ
우리가 이제 기억해야 될 건 두 가지밖에. 때려잡고. 없다.
ซีรีส์แนวภัยพิบัติระทึกขวัญ Goodbye Earth เล่าเรื่องราวในช่วง สองร้อย วัน ก่อนที่โลกจะถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชน จินเซคยอง คุณครูสาวที่มาร่วมเป็นอาสาสมัครในการปกป้องเด็กๆจากอันตราย ฮายุนซัง นักวิจัยหนุ่มแฟนเก่าของเซคยอง ที่ทิ้งความปลอดภัยของตัวเองในอเมริกา มาอยู่เคียงข้างเธอในเกาหลี อูซองแจ ชายหนุ่มที่กลายมาเป็นผู้ช่วยนักบวช และคอยดูแลผู้คนในโบสถ์ หลังหัวหน้านักบวชหลบหนีไป และคังอินฮา ทหารหญิงที่เดินทางไปทั่วเมือง เพื่อแจกจ่ายเสบียงและรักษาความสงบ นำแสดงโดย อันอึนจิน ยูอาอิน จอนซองอู คิมยุนฮเย เริ่มออนแอร์ ยี่สิบหก เมษายนนี้ สิบสอง ตอนรวด ลิขสิทธิ์ซับไทยและพากย์ไทยที่ Netflix นะคะ ซีรีส์โรแมนติกสองสัญชาติเกาหลีและฟิลิปปินส์ Secret Ingredient เล่าเรื่องราวของฮาจุน หนุ่มเศรษฐีชาวเกาหลีที่มาตามหามายา เชฟสาวชาวฟิลิปปินส์ ผู้ที่เป็นความรักที่หายสาบสูญไปของเขา นำแสดงโดย อีซังฮอน จูเลียบาเรโต นิโคลัสซาปูตา มีกำหนดออนแอร์ในเดือนเมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ viu นะคะ
The hidden element that makes something click.
If you know, you know.
เดือนนี้มีซีรีส์วายถึง สาม เรื่องเลย เริ่มกันที่ Love is Like a Cat เล่าเรื่องราวของปีโน่ ซูเปอร์สตาร์หนุ่มที่ทำงานในสถาบันรับเลี้ยงเด็กเพื่อรักษาชื่อเสียงของตัวเองเอาไว้ แต่ที่นี่ดันรับเลี้ยงสัตว์ด้วย ซึ่งเขาไม่ชอบสัตว์ขั้นรุนแรง โชคดีที่เขาได้ทำงานเคียงข้างกับแดบยอน ผู้อำนวยการสถานรับเลี้ยงเด็ก ซึ่งช่วยให้เขาค้นพบวิธีเอาชนะบาดแผลทางจิตใจที่ทำให้เขาเกลียดสัตว์ และหัวใจของเขาก็เริ่มอ่อนไหวให้กับแดบยอนอย่างไม่คาดคิดนำแสดงโดยมิวสุภสิทธิ์ เจ เอ็ม วง Just Be เริ่มออนแอร์ หนึ่ง เมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่กากาอูลาล่านะคะ
사랑했어요. 처음 본 순간부터.
Gray Shelter เล่าเรื่องราวของชาซูฮยอก ชายหนุ่มที่เอาชีวิตรอดไปวันๆ และไม่มีเป้าหมายใดๆในชีวิต เขาได้มาพบกับอียุนแด อดีตเพื่อนสนิทที่กำลังอาศัยอยู่กับแฟนสาวของเขา ด้วยความที่ชาซูฮยอกไม่มีที่ไป พวกเขาจึงชวนให้เขามาอยู่ด้วย นำแสดงโดยอีแจบิน จางอูยอง เริ่มออนแอร์ สิบเอ็ด เมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต
너 지금 갈 데 있어?
Boys Be Brave เล่าเรื่องราวของจินอู ชายหนุ่มที่กำลังแอบรักเพื่อนสนิทอย่างจองกีซบ จู่ๆ ทั้งคู่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเดียวกัน หัวใจของจินอูจึงต้องสั่นไหวเมื่อได้อยู่ใกล้เขาทุกวัน เขาจะสามารถเก็บความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ได้นานแค่ไหน นำแสดงโดยคิมซองฮยอน นำชีอัน เริ่มออนแอร์ สิบแปด เมษายนนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต
난 널 끝까지 혼자 두지 않을 거야.
น่าดูกันทุกเรื่องเลย ใครรอดูเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดดู เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ